อาจารย์แก่นเมืองเกตุมาลาโกนะคะกำลังจะอธิบายถึงรูปภาพของสารพิษที่อยู่ในร่างกายนะคะ ที่เราได้มีการล้างพิษกายสลายพิษใจค่ะมีอะไรบ้างคะ
อันนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะ บางคนเห็นเนี่ย เห็นเขียวๆเนี่ยจริงๆมันอยู่ในตัวเราไม่ได้เขียวเงี้ยอยู่ในตัวเราจะเป็น ข้างในมีอาจจะอีกหลายชั้นอยู่แต่พอถูกน้ำ ถูกน้ำดี แช่เอาไว้หมักเอาไว้ที่ตัวเราเนี่ย2 คืน 3 วันมันก็จะยุ่ย พอออกมาปุ๊บมันถูกน้ำถูกอะไรมันก็ เหลืองๆนี่ก็หลุดออกมาเห็นไหมหลุดออกมาก็เหลือแต่ข้างในเนี่ยเป็นสี ที่หลุดยังไม่หมดก็เป็นสีม่วงอยู่
เหลืองๆคืออะไรคะ
เหลืองๆเนี่ยนี่คือไขมัน
ไขมันมันพอกนิ่วอีกที
พอกนิ่วอีกทีหนึ่งนิ่วก็จะพอกตับเราอีกทีหนึ่ง นี่ที่มันไขมันออกหมดจะเป็นสีเขียวแบบนี้นี่
นิ่วพอกตับก็คือนิ่วอยู่ในตับหรืออยู่พอกอยู่ข้างนอกคะ
อยู่ในตับด้วยข้างนอกก็มีด้วย
พอกตับด้วยอยู่ในตับด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันตรายมากเลย
นั่นแหละเนี่ยฝังอยู่ในตับอันนี้ก็ฝังอยู่ในตับเลยเนี่ย
ค่ะแล้วจะทำให้มีอาการยังไงคะ
มันก็เส้นเอ็นเราก็ขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้ ทำให้ตัวเรานี่แข็งตัวแข็ง ขาแข็ง หลังแข็งก้มไม่ลงเลยพวกเนี้ย เพราะมันยึดไปหมดเลยเพราะตับเราเนี่ย มันถูก นิ่วนี่กดเอาไว้ ออกมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่จะไม่เหมือนกัน นะ ยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นก้อนๆเนี่ยแต่พอมาไอ้2 ถุงเนี่ย ฉีกเป็นไอ้ พังผืดออกมานี่ก็เป็นก้อนอย่างนี้ แสดงว่าก้อนแบบนี้นี่อยู่ในตัวเราต้องเป็นแบบนี้เนี่ยถูกห่อหุ้มไว้อย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้ยังไม่พอคนเราเนี่ยมันยังมีลำไส้ที่สกปรก ลำไส้สกปรก มันก็ทำให้เกิดโรคภัยต่างๆนานาโดยเฉพาะมะเร็งในลำไส้มะเร็งในตับ อันนี้ก็คือมะเร็งเนี่ย ขาวๆเนี่ย อันนี้นิ่วจากตับทั้งนั้นเนี่ย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัวที่เรากินสมุนไพรเข้าไปมันจะไปล้างออกหมดเลยเนี่ย ล้างพวกนิ่วพวกมะเร็งพวกอะไรออกหมดเลย นิ่วไอ้ถุงน้ำดี เนี่ยอันนี้ก็นิ่วจากตับเหมือนกัน
ข้างล่างครับเป็น
อันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็นิ่วจากตับหมดเลย แต่จะให้ดูผังผืดในลำไส้นี่
นี่ของพระอาจารย์หมดเลยเหรอคะ
ของพระนี้ของพระอาจารย์ อันนี้ที่ออกมาใหม่จะเป็นสีเนี่ยสีอะไร
น้ำตาล
สีน้ำตาลหน่อย
ๆนี่ของผืดนะเนี่ย
ใช่
นี่ลำไส้
แล้วหนังสือพิมพ์นั่นเนี่ย เอาหนังสือพิมพ์มาลองแล้วมาม้วนลงเนี่ย เหนียวเหมือนกับ เชือกเลยนะ
โอ้อันนี้
เหม็นมากเลยเนี่ย
นี่คืออุจจาระที่มันตกค้างอยู่
ไม่ใช่อุจจาระเลยเนี่ยมันเป็นพังผืด
พังผืดในลำไส้ค่ะ
มันยาวตามลำไส้แล้วตอนออกมาไม่เป็นอย่างนี้มันม้วนมาเลยนะ เป็นม้วนมาพอนั้นมาคลี่ออกเนี่ยมันเอานี่ออกเนี่ยมันถึงเห็นเส้น เกิดจากการหมักหมมที่เรากินของพวกเป็นกรดไปมันก็ กลายเป็นไขมันพวกไขมันนานไปจาก ที่เหมือนใน ทรายเป็นฝุ่นๆใช่ไหมมันก่อเกิดเป็นหินได้ฉันใดก็ฉันนั้นแหละเนี่ย จากเมื่อก่อนเคยเป็นน้ำเป็นน้ำแล้วก็มาเป็นไอ้ ไขมันจากไขมันก็กลายเป็น เหนียวเหนียวตัวอย่างนี้ได้ นี่แหละจากเนี่ยนี่ในฝอยอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไขมัน เนี่ยนี่ก็คือไอ้ไขมัน เป็นนิ่วเม็ดทรายเนี่ย นิ่วเม็ดทรายพวกนี้จะเข้าไปในสู่นั้นได้สู่กระแสเลือดเราได้ ไปอุดตันในสมองไปอะไรได้ต่างๆนานาพวกนี้ แล้วมันนานไปก็จับเป็นก้อนโตๆขึ้นมาอย่างนี้แหละ นี่แหละก็อธิบายให้ฟังอันนี้ก็ตะกันจากลำไส้ ใส่ใบตองใบตองจะเล็กขนาดนี้ใบตองใหญ่นะ มันจะยาวถึงขนาดนี้นี่นะ ยกตัวอย่างให้ฟังถ้าคนไม่มาทำจะไม่รู้อันนี้เลือดเสียที่ตกค้าง เลือดเสียตกค้างนี่แหละ อันนี้ก็เป็นบอร์ดหนึ่งที่ติดไว้ทาง หน้าตรงนี้ให้คนได้อ่านกัน นะ สารก่อมะเร็งนิ่วในตับนิ่วถุงน้ำดีและเลือดเสียที่ตกค้าง นี่ก็คนได้ดูกันจริงๆมามีมากกว่านี้อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆที่เราถ่ายกันได้เยอะ เยอะกว่านี้
ค่ะแล้วพอการล้าง สารพิษเนี่ยนะคะจะต้องทำกี่ครั้งคะ
ถ้าไวรัสบีอ่ะต้องถึง 7-8 ครั้ง หาย
แล้วถ้าเซลล์มะเร็งล่ะคะ
เดี๋ยวมะเร็งก็ต้อง12 13ถึง14 15 ครั้ง
แล้วนิ่วล่ะคะ
นี่ บางคนก็จะไปผ่าตัดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ล้างประมาณ 3-4 ครั้งก็หลุดแล้ว นิ่วนี่ถุงน้ำดีนะ
นิ่วนี่ประมาณ 3-4 ครั้ง
ใช่ถ้าพอๆกับเบาหวาน
เบาหวานกี่ครั้งคะ
ความดันก็ประมาณ 2-3 ครั้งก็ลดลงเยอะแต่ถ้า ไปกินของหวานของมันก็เพิ่มเหมือนเดิมอีก วนไปสู่รอบเดิมอีกเพราะนั้นต้องคุมอาหารให้ได้ อย่าไปกินของหวานอย่ากินของมันอย่าไปกินของที่มีกรด กินของเป็นด่างถ้าด่างเนี่ยมันจะดูแลตัวเราน้ำก็เป็นต้องน้ำด่างอย่าไปน้ำที่เป็นกรด
ที่เป็นกรดอย่างเช่นเนื้อนมไข่
ถูกต้อง
กาแฟ
ใช่หมดเลยเค้ก
ใช่แล้วก็เครื่องดื่ม
น้ำบัลลมต่างๆ
น้ำอัดลมทั้งหลายเป็นกรดหมด
เป็นกรดหมดไปวัดได้น้ำบัลลมค่า pH 2.5 ตัวเราเนี่ย เลือดเราเนี่ยค่า pH เนี่ย 7.5 0นี่คือกรดอย่างแรงวัดยาวมาถึง14เนี่ย14เป็นด่างอย่างสูงเลือดเราอยู่ระหว่าง 7.5 สิ่งไหนที่เราทานต่ำกว่า 7.5 นั่นคือเริ่มป่วยได้เลย เมื่อเราต้องทานให้ 7.5 ขึ้นไปตลอดแล้วเราจะไม่ป่วย 7.5 คืออะไรก็คือหมายถึงความเป็นด่างพืชผักผลไม้เป็นด่าง พวกเนื้อทอดมันทอดอะไรของทอดเป็นกรดแล้วก็เลิกแล้วก็ของหวานแล้วก็เลิก นั่นแหละ นี่แล้วนี้จะไปตรวจพิษกันต่อยวันนี้ ทางสารวัตรกับแม่บ้านแล้วก็คุณหมอ ฟันก็มาทำล้างพิษด้วยเดี๋ยวลองไปเช็คกันดูไปตรวจกันดู ประมาณนั้นเราถังมาแล้วไปถ่ายลงถังเลยก็ได้ไปดูในถังเลยก็ได้ นั่นแหละ อันนั้น